อ่าสวัสดีครับ อ่าวันนี้ สวัสดี เอฟ ซี เนาะวันนี้วันที่ ยี่สิบห้า นะครับ อาทิตย์ที่ ยี่สิบห้า กุมภาพันธ์เนาะอ่าวันนี้ มาเปลี่ยนบรรยากาศนะครับเนี่ย ชม พามาที่ อ่าบรรยากาศ เอฟ ซี ของเรา อ่ามา ชม บ้านนาต้นจันนะครับนี้เดี๋ยวจะไปบ้านนาต้นจันกันเนาะ อ่า อุตไม่ใช่อุตรดิตถ์อ่าสีซัดสีซัด นี่ครับเดี๋ยวเราจะไปบ้านนาต้นจันกันครับ นี่บรรยากาศ ทุ่งนา อ่า อ่าชมบรรยากาศนะครับนี่มาแวะ อ่าทุ่งนา นาต้นจันเนาะ อ่าใครที่ไม่เคยมานะครับวันนี้ ต้น พญาโคร่งนะครับพญาเสือโคร่งนะครับนี้ อ่าแล้วพามาชม บรรยากาศนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้นะครับนี่ บรรยากาศในส่วนของ ทุ่งนา เดี๋ยวไปดูกาแฟกันเนาะ แวะทานกาแฟกันนะครับ บรรยากาศบรรยากาศ อืมมีทุ่งนาด้วย อ่า อ่าชมบรรยากาศ อ่าบรรยากาศดีครับนี่บรรยากาศดี พา พี่น้องจากมหาชัยมาเที่ยว <laughs> มีกาแฟกินป่ะข้างใน กินกาแฟ อ่า นี่ครับบรรยากาศโอ้อยู่หลายหลังครับ
ข้างในอยากแวะร้านไหนก็แวะ เอาไหม เอาไหม
ได้ละ
เอางี้ไหมเนี่ยนั่งตรงนี้นี่
เมียบอกไม่ให้
แดดร้อน
เมียบอกไม่ให้ถ่ายเมียอ้วนเลยไม่ถ่ายเมียแล้ว
แดดร้อนแล้วมันตาหยี
เอ้ย อย่าเอาขึ้นเยอะเห็นหน้าผากกว้างเออ
อ่าเห็นแต่หน้าเมีย เห็นแต่หน้าเมีย
อะไรวะเห็นแต่หน้าเมีย
เมียก็ไม่ให้ถ่ายอ้วนไง
เขาต้องเอาแต่หน้าพอ
อืม
ใคร
เออขอถ่ายรูปคู่กับน้องรัฐอะค่ะ
บรรยากาศครับ
ดูดูคนงามดูคนงาม
หากาแฟทานนะแล้วก็เข้า พาเข้าตั้งแต่ข้างหน้านะ อืมเดี๋ยว ลง YouTube ข้างหน้า อ่าเดี๋ยวพาชม เข้ามาตั้งข้างหน้านะบรรยากาศดีครับ ยังไม่ร้อน มันมีปลาด้วยไหม ในน้ำมีปลาในน้ำมีข้าวเนาะ อ่านี่ครับ สวยอยู่นะ บรรยากาศสวยอยู่ นี่ กลางนาดารุณีเนาะถ่ายรูป เข้าไป อืมบรรยากาศดีครับบรรยากาศดีมาฝั่งนี้ ทุ่งนา เอฟ ซี เที่ยวเผื่อเที่ยวเผื่อ <laughs> อ่าคุณหญิง ประภัยอ่าสวัสดีครับ คุณเล็กช็อป อืม โอเคนะบรรยากาศ อืมนี่ครับบรรยากาศสวย